นี่เนี่ยไม่เปลือก นี่นะครับเป็นการเคี่ยวเครื่องให้ ให้หอมก่อนนะครับเพื่อจะแกงแพะนะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมมาเจอวิธีการแกงแพะนะครับ ซึ่ง บ้านผมอยู่สทิงพระจะไม่มีการแกงแพะนะครับก็จะเป็นประเพณีของคนอิสลามนะครับที่จะ ชำแหละแพะกันนะครับเพื่อจะมาแกง นะครับผม เครื่องหอมมากนะครับ เคี่ยวนะครับเคี่ยวให้ข้นนะครับผมให้นัวนะครับผม เป็นเครื่องไว้สำหรับแกงแพะนะครับตอนแรกก็คือตั้งกะทิให้ ให้ข้นแล้วก็ใส่เครื่องนะครับผม ใส่เครื่องปุ๊บแล้วก็ใส่กะปิใส่ น้ำตาลแว่นแบบนี้นะครับ งานนี้ไม่ใส่เพราะมีมดนี่ครับ แล้วก็เคี่ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับเพื่อให้เข้มข้นแล้วก็เดี๋ยวลงแพะนะครับผม นี่แหละฝีมือหรือว่าเทคนิคนะครับ ถ้าคนไม่รู้ก็คืออาจจะแกงไม่เป็นนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกคลิปหนึ่งนะครับสวัสดีครับผม